ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะที่ของผมที่ ให้เขาไถไว้ตรงนี้นะฮะเนื้อที่ตรงนี้เนี่ย ที่ให้เขาไถไว้นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ไร่นะแต่ผมให้เขาทำไว้เฉย เพราะว่าผมจะได้ มีนโยบายจะปลูก พืชปลูกอะไรอยู่นะฮะหลายๆอย่างเพราะด้านนี้จะเป็นด้านนี้จะเป็นบ่อ นะฮะ เนี่ยบ่อนะฮะด้านหลังด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นบ่อ คือระบบน้ำอะไรต่างๆนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะมันมันได้หมดแล้วฮะแต่เพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เราจะปลูกอะไรตอนนี้ผมคิดอยู่ฮะว่าจะปลูกอะไรบ้างฮะแต่ที่คราวที่แล้วที่ผมปลูกเนี่ยผมปลูกอ้อยนะฮะเนี่ย นี่นะ ปลูกอ้อยทั้งหมดนี่แหละฮะมีอ้อยบางส่วนแล้วก็มี หลังจากนั้นก็จะมีปลูกปลูกปลูกมันด้วยนะฮะแต่ทีนี้ผม ผมคิดว่าผมจะลงอะไรดีคือเนื้อที่ตรงนี้เนี่ยผม ที่ผมไถไว้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ มันมีมันมีด้านนี้ด้วย มีด้านนี้ที่เป็นฝั่งนี้ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณประมาณสองสองสองร้อยเมตรนะฮะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยเมตรเนี่ยมันเป็นป่านะฮะผมจะเอาไว้ไว้ ให้หน้าฝนเหมือนกับปลูกเห็ดนะฮะประมาณนี้ นี่นะฮะเนื้อที่ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วมันมีฝั่งนี้อีกนะฮะด้านนี้ นี่นะมีด้านนี้อีก นี่นะ ด้านนี้ ที่ถ่ายเอาไว้ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เนื้อที่ประมาณเนี้ยนะฮะ เนี่ย ให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย นะ ผมจะได้ลงการเกษตรลงพืชอะไรอีกทีหนึ่ง ว่าจะเอาพืชอะไรลงดีลง หรืออาจจะปลูกปลูกปลูกมันหรือปลูก อ้อยอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ คลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเอามาให้พวกเราได้ดูกันครับสวัสดีครับ